สวัสดีค่ะ ในขณะที่การเลือกตั้งปี 2569 กำลังใกล้เข้ามา มีคำหนึ่งที่แบบเหมือนจะกระโดดจากหน้าข่าวอาชญากรรม มาอยู่ใจกลางเวทีการเมืองเลยนะคะ คำนั้นก็คือทุนเทา จากที่เคยเป็นเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพ ตอนนี้กลายเป็นประเด็นหลักที่หลายพรรคใช้หาเสียงกันเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าทุนเทาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นวาระสำคัญทางการเมืองได้ ข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ มีทั้งบทความข่าว บทวิเคราะห์ แล้วก็คำประกาศของนักการเมืองเองเลย เราจะมาลองประติดประต่อภาพให้เห็นกัน ตั้งแต่ธุรกิจมืด ไปจนถึงความเชื่อมโยงที่อาจจะไปถึงการเมืองระดับสูง เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับพวกเราทุกคน
ใช่เลยครับ แล้วประเด็นนี้ต้องบอกว่ามันซับซ้อนกว่าแค่การจับผู้ร้ายนะฮะ เพราะมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย มันกัดกินโครงสร้างของประเทศเราลึกมาก ตั้งแต่เศรษฐกิจ ความน่าเชื่อถือ ไปจนถึงโครงสร้างอำนาจเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า คำถามแรกที่หลายคนคงสงสัยเหมือนกัน ทุนเทาที่พูดกันอยู่เนี่ย หน้าตาจริง ๆ มันเป็นยังไงคะ มันต่างจากภาพจำเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลแบบเก่าๆ ที่เราเคยได้ยินมาแค่ไหน
โอ้โห ต่างกัน ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และนี่คือจุดที่ทำให้มันอันตรายกว่าเดิมมาก มีบทวิเคราะห์ของคุณอรรถสิทธิ์พานแก้ว ในมติชน เขาชี้ให้เห็นวิวัฒนาการของมันได้น่าสนใจมาก คือในอดีตเวลาเราพูดถึงทุนนอกกฎหมาย เราอาจจะนึกถึงยาเสพติด บ่อนตามชายแดน หรือค้าของเถื่อน ซึ่งส่วนใหญ่ยังต้องมีหน้าร้าน มีสถานที่ที่จับต้องได้นะครับ
คือยังพอมีร่องรอยให้เห็นให้ตามจับกันได้อยู่
ถูกต้องครับ แต่ทุนเทายุคใหม่เนี่ยมันปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบแล้ว มันกลายเป็นเว็บพนันออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือที่อาจจะเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจสแกมเมอร์ไปแล้วด้วยซ้ำที่สร้างเงินมหาศาลจากการหลอกลวง แล้วก็เอาเงินพวกนั้นไปฟอกผ่านคริปโตเคอเรนซีซึ่งมันไร้พรมแดน ซับซ้อน แล้วก็ตามรอยยากกว่าเดิมเยอะมากครับ
แล้วมิติเรื่องความเป็นต่างชาติล่ะคะ ดูเหมือนว่าเราจะได้ยินคำว่าทุนจีนสีเทาบ่อยมากเป็นพิเศษเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ บทวิเคราะห์ชี้ไปที่การไหลบ่าของทุนผิดกฎหมายจากจีน ซึ่งมันมีสาเหตุที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง หนึ่งในนั้นคือนักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าวิกฤตการสะสมทุนที่มากเกินไป ประกอบกับการที่รัฐบาลจีนเองก็ปราบปรามหนักมากทำให้ทุนร้อนพวกนี้ต้องหาทางออก
เดี๋ยวนะคะ ขอขยายความคำว่าวิกฤตการสะสมทุนที่มากเกินไปสักนิดได้ไหมคะ ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคมากเลย
ครับผมพูดง่ายๆก็คือ มีเงินสะสมในระบบเศรษฐกิจจีนเยอะมาก จนหาที่ลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีๆ ในประเทศได้ยากแล้ว เงินร้อนพวกนี้เลยต้องหาทางออกไปโตที่อื่น ซึ่งประเทศไทยก็กลายเป็นเป้าหมายที่น่าดึงดูด เพราะโครงสร้างพื้นฐานเราดี ระบบการเงินก็เชื่อมต่อกับโลก แต่ในขณะเดียวกันการกำกับดูแลของเราอาจจะยังมีช่องโหว่ทำให้ไทยถูกใช้เป็นทั้งฐานปฏิบัติการ และก็ศูนย์กลางการฟอกเงินไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
พอจะมีตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดๆไหมคะว่าปฏิบัติการของเขามันเป็นยังไง
มีข้อมูลที่น่าสนใจจากเว็บบอร์ดพันทิปนะครับ ที่เคยมีการพูดถึงกรณีผับดังย่านเอกมัยอย่าง Babyface เขาให้ข้อมูลว่าราวๆปี 2562 เนี่ย มีกลุ่มทุนจีนเข้ามาเทคโอเวอร์แล้วก็เปลี่ยนโฉมผับนี้ให้กลายเป็นศูนย์กลางยาเสพติดของกลุ่มนักเที่ยวไฮโซเลย ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ รายละเอียดที่ว่าขบวนการนี้ถึงกับใช้ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์เป็นคนส่งยาเสพติด เพื่อเลี่ยงการตรวจค้น
เดี๋ยวนะคะ ใช้ผู้หญิงท้องเป็นคนส่งยาเลยเหรอคะ โห นี่มันระดับองค์กรอาชญากรรมในหนังชัดๆเลย การกระทำที่อุกอาจขนาดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเชื่อมั่นของพวกเขาหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายในตอนนั้นบ้างคะ คือเจ้าหน้าที่ถูกซื้อไปแล้วหรือว่าแพทย์ตามไม่ทันจริง ๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันสะท้อนได้ทั้งสองอย่างเลย 1 คือความโหดเหี้ยมไร้ขีดจำกัดของเครือข่ายพวกนี้ และ 2 คือความมั่นใจว่าพวกเขาสามารถทำแบบนี้ได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับ ซึ่งความมั่นใจแบบนี้มันมักจะไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันบอกเป็นนัยยะว่าอาจจะมีตาข่ายคุ้มครองบางอย่างอยู่เบื้องหลัง
เข้าใจเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่แค่ปัญหาอาชญากรรมธรรมดาแล้ว แต่มันมีโครงสร้างบางอย่างรองรับอยู่ แล้วผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจล่ะคะ ไอ้ธุรกิจมืดมูลค่ามหาศาลพวกนี้ มันสร้างความเสียหายให้ประเทศ หรือส่งผลต่อคนทั่วไปที่ทำมาหากินสุจริตยังไงบ้าง
กระทบโดยตรงและรุนแรงมากครับ ในบทสัมภาษณ์ของคุณกรณ์จาติกวณิชในไทยรัฐ เขาประเมินความเสียหายจากขบวนการสแกมเมอร์ และกิจกรรมสีเทาทั้งหมดไว้สูงถึง ประมาณ 1%ของ GDP ประเทศเลยนะครับ
1%นั่นมันเท่าไหร่คะเนี่ย
คิดเป็นตัวเลขกลมๆ ก็เกือบ 200,000 ล้านบาทต่อปีครับ
200,000 ล้าน โอ้โห นั่นมันงบประมาณกระทรวงใหญ่ ๆ ทั้งกระทรวงเลยนะคะ แล้วเงินจำนวนนี้มันหายไปไหนคะ
ส่วนใหญ่ไหลออกนอกประเทศครับ ไม่ได้หมุนเวียนในเศรษฐกิจของเราเลย นี่คือความเสียหายขั้นแรก แต่ที่ซับซ้อนกว่านั้นคือ มันไปบิดเบือนกลไกเศรษฐกิจมหภาค โดยเฉพาะค่าเงินบาท บทวิเคราะห์ในมติชนอธิบายประเด็นนี้ได้น่าสนใจมาก ว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นส่วนหนึ่งมาจากเงินร้อนที่ไหลเข้ามาฟอก ไม่ได้เกิดจากการส่งออกที่แข็งแกร่งจริง ๆ
อ๋อ ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจมากเลยนะคะ หมายความว่าคนทั่วไปอาจจะเห็นข่าวว่าเงินบาทแข็งค่า แล้วรู้สึกว่าเศรษฐกิจดี แต่จริง ๆ แล้วมันอาจเป็นอาการของโรคร้ายที่กำลังกัดกินประเทศอยู่ข้างใน เป็นความแข็งแกร่งจอมปลอมที่กำลังฆ่าผู้ส่งออกกับธุรกิจ SME ของเราทางอ้อม อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เป็นการสรุปที่แม่นยำมากครับ มันคือความแข็งแกร่งที่ไม่ได้สะท้อนสุขภาพเศรษฐกิจที่แท้จริง มันทำให้ผู้ส่งออกของเราต้นทุนสูงขึ้น ขายของยากขึ้น ในขณะที่ธุรกิจเล็กๆ ก็ต้องเจอกับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมจากกลุ่มทุนที่มีเงินมหาศาล แล้วก็ไม่สนกติกาอะไรเลย นอกจากนี้เรายังเห็นผลกระทบอื่นๆ เช่น การปั่นราคาอสังหาริมทรัพย์ในบางพื้นที่ให้สูงจนผิดปกติทำให้คนธรรมดามีบ้านได้ยากขึ้นไปอีก
ผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ว่ามานี่น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ แต่มันก็เกิดคำถามที่ใหญ่กว่านั้นขึ้นมา ธุรกิจผิดกฎหมายระดับ 200,000 ล้านบาทแบบนี้ มันจะลอยนวลอยู่ได้ยังไง ถ้าไม่มีใครคอยอุ้ม เรื่องนี้ต้องโยงไปถึงการเมืองแน่นอน
แน่นอนครับ และนี่คือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย คุณกรณ์จาติกวณิชเขาใช้คำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก เขาบอกว่าปัญหานี้มันมีตอขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งตอที่ว่านี้ก็คือนักการเมืองและผู้มีอำนาจบางกลุ่ม ที่ทำหน้าที่รับเงินผิดกฎหมายพวกนี้ เพื่อแลกกับการซื้อความคุ้มครอง สิ่งที่น่ากลัวกว่าการคอร์รัปชันแบบเดิมๆคือ เขาชี้ว่าเงินจากธุรกิจสีเทาพวกนี้ มันไม่มีต้นทุนและไม่มีเพดานครับ
ไม่มีต้นทุนไม่มีเพดาน ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ การคอร์รัปชันแบบดั้งเดิม อย่างการกินเปอร์เซ็นต์โครงการของรัฐ มันยังมีเพดานอยู่ที่มูลค่าโครงการนั้นๆ แต่เงินจากเว็บพนันหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันเป็นเงินที่ได้มาฟรีๆ จากการหลอกคนอื่น มันเลยไม่มีต้นทุน และสามารถจ่ายได้อย่างไม่จำกัด เพื่อซื้ออำนาจและการคุ้มครองทำให้มันไหลเข้าสู่ระบบการเมืองได้ง่าย และรุนแรงกว่าเงินจากแหล่งอื่นมาก
ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่แค่การติดสินบนเจ้าหน้าที่ เพื่อให้หลับตาข้างหนึ่งอีกต่อไปแล้วสิคะ แต่มันคือการสร้างระบบอุปถัมภ์ขนาดใหญ่ที่ฝังลึกเข้าไปในโครงสร้างอำนาจเลย
ยิ่งกว่านั้นอีกครับ ถ้าเราเชื่อมโยงกับแนวคิดทางวิชาการเรื่องการทุจริตเชิงนโยบาย จะเห็นภาพที่น่ากลัวกว่าเดิม นี่ไม่ใช่แค่การรับสินบน แต่เป็นกระบวนการทุจริตอย่างเป็นระบบ ที่ใช้กฎหมายและนโยบายเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรม ให้กับการกระทำผิดของตัวเอง เป็นความร่วมมือกันของหลายฝ่ายเลยครับ ทั้งนักการเมือง ข้าราชการ นักธุรกิจ กลุ่มทุน เพื่อผลักดันนโยบายที่เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง ทำให้การตรวจสอบทำได้ยากมาก เพราะทุกอย่างบนหน้ากระดาษมันดูเหมือนจะถูกกฎหมายไปหมด
การทุจริตเชิงนโยบาย ฟังดูเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่คุณรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชนอภิปรายเลยนะคะ ที่เขาไม่ได้แค่ชี้เป้าไปที่ทุนจีนสีเทา แต่พยายามลากไส้ไทยเทาที่เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังออกมา ในการอภิปรายครั้งนั้นมีการกล่าวหาเจาะจงไปที่สวอุปกิตปาจริยางกูล ว่าผัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด แถมยังตั้งข้อสังเกตไปถึงที่ทำการพรรครวมไทยสร้างชาติว่าอาจมาจากการฟอกเงิน ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นการกล่าวหาจากฝ่ายการเมืองนะคะ แต่การชี้เป้าไปที่คนระดับวุฒิสภาแบบนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก
ว่าให้กลายเป็นเรื่องของโครงสร้างอำนาจที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ และนั่นก็เป็นเชื้อไฟชั้นดีที่ส่งผลโดยตรงมาถึงสมรภูมิเลือกตั้งปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้แหละครับ
แล้วมันกลายมาเป็นประเด็นหาเสียงที่ทรงพลังได้ยังไงคะ จากปัญหาที่ดูซับซ้อนและจับต้องยากแบบนี้
เพราะต้นทุนทางการเมืองในการเลือกตั้งมันสูงขึ้นอย่างผิดปกติครับ บทวิเคราะห์ในมติชนตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจว่า ค่าใช้จ่ายมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การหาเสียงตามกฎหมาย แต่มันรวมถึงค่าใช้จ่ายนอกระบบมหาศาลทำค่าดูแลหัวคะแนน ค่าใช้อิทธิพลต่างๆ คำถามใหญ่ที่สังคมเริ่มตั้งก็คือ เงินทุนจำนวนมหาศาลเหล่านี้มาจากไหน มันเลยเกิดความกังวลว่าเงินเทาพวกนี้อาจถูกใช้เป็นการลงทุนของกลุ่มทุนผิดกฎหมาย เพื่อให้ได้อำนาจและความคุ้มครองหลังเลือกตั้ง พรรคการเมืองต่างๆ เลยถูกบีบให้ต้องออกมาแสดงจุดยืน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน
นี่จึงเป็นที่มาของสโลแกนหาเสียงที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เราจึงได้เห็นพรรคการเมืองพยายามวาดเส้นแบ่งให้ชัดเจน อย่างพรรคประชาชนก็ใช้สโลแกน ไทยไม่เทา ไทยเท่าทัน ไทยทันโลก ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็ประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าวมาก ด้วยสโลแกนไทยหายจนไม่ทนทุนเทา
ในเมื่อแหล่งข้อมูลของเราพูดถึงจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ไว้ค่อนข้างชัดเจน เราลองเจาะลึกลงไปในยุทธศาสตร์ของเขาหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ จุดยืนของพวกเขาถือว่าแข็งกร้าวมาก โดยเฉพาะท่าทีของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่ประกาศสิ่งที่เรียกว่าเงื่อนไขเหล็ก 3 ประการในการเข้าร่วมรัฐบาล ที่สยามรัฐรายงานไว้นะครับคือ 1. รัฐบาลต้องไม่มีมลทินเรื่องทุนเทาและการทุจริต 2. ต้องไม่อยู่ภายใต้การครอบงำของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง และ 3. ต้องไม่สร้างความแตกแยกในสังคม ยิ่งไปกว่านั้น คุณอภิสิทธิ์ยังเคยประกาศชัดเจนด้วยว่า จะไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมได้ โดยอ้างว่ามีหลักฐานว่าผู้นำพรรคเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการสแกมเมอร์
ถือเป็นการประกาศตัวเป็นศัตรูกับบางพรรคอย่างชัดเจนเลยนะคะ การวางตำแหน่งตัวเองแบบนี้มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ยังไงคะ
มันสอดคล้องกับการวิเคราะห์ของคุณกรณ์ จาติกวณิชที่ให้สัมภาษณ์ไว้กับไทยรัฐครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งเป้าที่จะเป็นพรรคตัวแปร คือเป็นพรรคที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดตั้งรัฐบาล พวกเขาวางตำแหน่งตัวเองเป็นเหมือนผู้ค้ำประกันว่ารัฐบาลชุดต่อไปต้องโปร่งใส และปลอดจากอิทธิพลของทุนเทา เป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องการดึงคะแนนจากกลุ่มคนที่เบื่อการเมืองแบบเดิมๆ แล้วก็ต้องการความโปร่งใสเป็นอันดับแรกครับ
โอเคค่ะ มีการประกาศจุดยืนต่อต้านกันอย่างแข็งขัน แล้วในฝั่งของแนวทางการแก้ไขปัญหานี้อย่างเป็นรูปธรรมล่ะคะ มีข้อเสนออะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
ข้อเสนอที่ถูกพูดถึงในแหล่งข้อมูลของเราแบ่งออกได้เป็น 2 แนวทางหลักๆ ครับ แนวทางแรกคือการใช้เทคโนโลยีและการเงินเข้าปราบปราม ส่วนแนวทางที่ 2 คือการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง
น่าสนใจค่ะ เรามาเริ่มที่แนวทางแรกกันก่อน
แนวทางแรกถูกนำเสนอโดยคุณกรณ์ จาติกวณิชเขาเน้นไปที่การบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้ว ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉพาะกฎหมายฟอกเงินของปปง และกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA แต่หัวใจสำคัญที่เขาย้ำคือ การใช้เทคโนโลยีอย่าง AI เข้ามาช่วยบูรณาการข้อมูลกับสถาบันการเงิน เพื่อตรวจจับและสกัดธุรกรรมที่น่าสงสัยตั้งแต่ต้นทางเลย เขาเชื่อว่าการตัดท่อนน้ำเลี้ยง หรือการทำให้เงินสกปรกหมุนเวียนไม่ได้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าการไปไล่เพิ่มโทษทีหลัง
เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอของเงินเลย ไม่ใช่รอให้เกิดความเสียหายแล้วค่อยไปตามจับ
ถูกต้องครับ ส่วนแนวทางที่ 2 ซึ่งคุณอภิสิทธิ์เป็นผู้เสนอ จะมองไปที่ภาพใหญ่กว่านั้น คือการปฏิรูปโครงสร้างทางเมืองที่เป็นเหมือนกรอบคุ้มกันทุนเทา เขาเสนอให้แก้ไขที่มาของสว ให้ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้น และที่สำคัญคือต้องปฏิรูปองค์กรอิสระให้โปร่งใสและตรวจสอบได้ เพื่อกอบกู้ศรัทธากลับคืนมา เพราะตราบใดที่โครงสร้างอำนาจยังมีช่องโหว่ ทุนเทาก็จะหาทางเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เสมอ
ฟังดูแล้วเหมือนแนวทางหนึ่ง เป็นการผ่าตัดเร่งด่วนเพื่อหยุดเลือดที่ไหลไม่หยุด ส่วนอีกแนวทางเป็นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในระยะยาว แล้วทั้งสองแนวทางนี้มันเชื่อมโยงกับนโยบายเศรษฐกิจโดยรวมของพรรคประชาธิปัตย์อย่างไรคะ
เชื่อมโยงกันโดยตรงเลยครับ พวกเขามองว่าการจะทำให้ทุนเทาโตได้ยาก ต้องสร้างระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง โปร่งใส และแข่งขันเป็นธรรมขึ้นมาแทนที่ เป้าหมายของเขาคือผลักดันให้ GDP โต 5%ภายใน 4 ปี ผ่านการปฏิรูปโครงสร้างครั้งใหญ่ เช่น การออกกฎหมาย Super Act เพื่อยกเลิกกฎหมายที่ล้าสมัย การสร้างรัฐบาลดิจิทัลเต็มรูปแบบ และการปฏิรูปโครงสร้างค่าไฟกับภาษี ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจที่สะอาดและมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะเป็นกรอบป้องกันทุนเทาที่ดีที่สุดในระยะยาวนั่นเองครับ
ฟังทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า ทุนเทาได้วิวัฒนาการตัวเองจากแค่ปัญหาอาชญากรรม กลายมาเป็นภัยคุกคามเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อน ต่อทั้งเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศ จนกลายเป็นเส้นแบ่งสำคัญที่พรรคการเมืองต่างๆ ต้องหยิบขึ้นมาเพื่อประกาศจุดยืนของตัวเองในการเลือกตั้งปี 2569 ที่จะถึงนี้
ถูกต้องที่สุดครับ ความท้าทายที่แท้จริงในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การจับกุมผู้กระทำผิดเป็นรายๆไป แต่คือการต่อสู้กับการทุจริตเชิงนโยบาย ซึ่งเป็นกลไกที่ซับซ้อน มีการใช้เครื่องมือของรัฐมาสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำที่ผิดกฎหมาย การจะเอาชนะสิ่งนี้ได้จึงจำเป็นต้องมีการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจและระบบเศรษฐกิจในประเทศอย่างลึกซึ้งเลยครับ
ก่อนจะจากกันไป มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากจากบทวิเคราะห์ในมติชนที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ เขาพูดถึงแนวคิดทางสังคมวิทยาที่เรียกว่า social isomorphism หรือความคล้ายคลึงเชิงโครงสร้างทางสังคม
ฟังดูน่าสนใจนะครับ มันคืออะไรครับ
เขาอธิบายว่าสาเหตุหนึ่งที่ทุนเทาจากต่างชาติสามารถเข้ามาเติบโตและฝังรากลึกในสังคมไทยได้ง่ายและรวดเร็ว เป็นเพราะโครงสร้างสังคมของเรามีวัฒนธรรมระบบอุปถัมภ์ที่แข็งแกร่ง และคล้ายคลึงกับสังคมต้นทางของทุนเหล่านั้นอยู่แล้ว มันเลยเหมือนกับการเทน้ำลงไปในดินที่พรุนและมีร่องน้ำเดิมอยู่แล้วทำให้น้ำสามารถแทรกซึมลงไปได้อย่างรวดเร็ว และได้รับการโอบอุ้มจากโครงสร้างเดิมอย่างง่ายดาย
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมและน่ากลัวในเวลาเดียวกันนะครับ มันหมายความว่าปัญหาอาจจะไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่โครงสร้างภายในของเราเองก็เอื้อให้มันเติบโตด้วย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ทุกคนได้ลองไปคิดกันต่อว่า หากเป็นเช่นนั้นจริง การแก้ปัญหาทุนเทาจะสามารถทำได้สำเร็จด้วยกฎหมายและนโยบายจากภาครัฐเพียงอย่างเดียว หรือแท้จริงแล้ว มันจำเป็นต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ในสังคมของเราทั้งระบบ